ดาวโอเกะโพสต์เศร้าถึงดีเจโก มึงคือเพื่อนแท้ไม่กี่คนในชีวิตกู เข้าบริษัทมาพร้อมกัน เติบโตมาด้วยกันปรับทุกข์ด้วยกันหัวเราะด้วยกัน กลายเป็นเรื่องช็อกในวงการบันเทิงสำหรับดีเจโกหรือนายตรินเรืองกิจรัตนกุลอายุ 36 ปี นักจัดรายการวิทยุคลื่น 106.5 กรีนเวฟ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อพบร่างเจ้าตัวตกลงมาจากโรงแรมแห่งหนึ่ง เขตคลองเตยกทม.ขณะที่ความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลพบว่ามีดีเจและคนในวงการมากมายร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้ ล่าสุดดาวณัฐพัฒน์สอนสิมเสถียรนักแสดงพิธีกรคนดังซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดีเจโก ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมร่วมไว้อาลัยดังนี้ กูอะมีมึงมาตลอดในชีวิตการทำงานเลยนะเข้าบริษัทมาพร้อมกันเป็นอะไหล่จัดแทนคนอื่นเขามาด้วยกัน เติบโตมาด้วยกันปรับทุกข์ด้วยกันหัวเราะอย่างบ้าคลั่งด้วยกัน มึงคอยดีใจกับกูในทุกๆก้าวคอยนั่งฟังความลับความเศร้าความซื่อบื้อของกู แล้วไม่เคยด่ากูเลยสักคำมีแต่นั่งขำกับให้กำลังใจ มึงมันคือความสุขของทุกคนนะจงภูมิใจในตัวเอง แล้วหลับให้สบายมึงคือเพื่อนแท้ไม่กี่คนในชีวิตกู กูรักมึงมากพี่โกไม่รอมางานแต่งกูเลยนะ กูอุตส่าห์มีความรักที่ดีแล้วเชียว